ก็สวัสดีครับผมวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมทำมาสำหรับคนที่เริ่มทำ YouTube หรือกำลังคิดจะทำช่อง YouTube นะครับผมผมจะ มาแนะนำวิธีที่ทำให้คนเห็นคลิปเรามากที่สุดนะครับอันผมจะพูดแต่ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นะครับพวกเช่นพวกอัลกอริทึมที่ YouTube กำหนดมาอันนี้เราไม่สามารถ ควบคุมได้อยู่แล้วครับผมจะไม่พูดถึงนะครับผม เออบางบางคนก็ทำคลิปแล้วคนดูสิบคนสองคนมั่งมันก็ท้อใจเขาก็อาจจะเลิกทำไปนะครับผมช่องใหญ่ผม ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นเขามี เอฟ ซี มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วทำคลิปปัญญาอ่อนแค่ไหนคนก็ดูนะครับผม เอ่อสิ่งแรกเลยนะครับวิธีแรกที่ผมทำก็คือติดแฮชแท็กนะครับผม แฮชแท็กยังไงแฮชแท็กคือแฮชแท็กสิ่งที่คนค้นหามากที่สุดนะครับอย่างเช่นผมทำสายมังงะใช่ไหมผมก็ติดแฮชแท็กอ่านมังงะซึ่งแฮชแท็กอ่านมังงะมันจะเป็นแฮชแท็กที่คนค้นหาเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็จะไปขึ้นอยู่ในแฮชแท็กอ่านมังงะนะครับผมผมผมจะแฮชแท็กไปว่าอ่านมังงะปั๊บแล้วผมก็มาวรรคที่สองเป็น ชื่อเรื่องนะครับคือสมมุติผมทำปรมาจารย์โอสถใช่ไหมผมก็จะแฮชแท็กปรมาจารย์โอสถเวลาเขาค้นหาปรมาจารย์โอสถมันก็จะขึ้นช่องผมเป็นช่องแรกๆนะครับ YouTube มันจะแนะนำช่องผมว่าเออไอ้นี่ทำเรื่องปรมาจารย์โอสถนะครับทำให้คนเห็นช่องเรานะครับผม แล้วทีนี้อันที่สามผมจะติดแฮชแท็กว่า อ่านอย่างชิลนะครับคือติดแฮชแท็กช่องตัวเองแหละให้ว่าเวลาเขาค้นหาช่องเราอ่ะมันจะขึ้นคลิปเรามาแนะนำแนะนำประมาณนั้นนะครับผมก็จบไปกับวิธีแรกนะครับไปเริ่มวิธีที่สองกันเลย ก็วิธีที่สองนะครับก็เป็นการทำปกคลิปให้น่าสนใจนั่นเองนะครับคือ เอ่อไม่ผมไม่แนะนำ clickbait นะครับถ้าเป็น clickbait มันจะทำให้เสียความรู้สึกแล้ว ผู้ชมไม่อยากเข้ามาดูอีกนะครับผมอ่าของผมก็ถามว่าน่าสนใจไหมของผมไม่น่าสนใจครับเท่าไหร่นะผมจะ เอ่อเอาไปตามตอนอย่างเงี้ยถ้าตอนไหนไม่น่าสนใจผมจะเอาแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอนไหนมัน ภาพสวยผมก็จะเอาอันนั้นอย่างเช่นว่ามีการ์ตูนน่ารักน่ารักผมก็จะเอาอ่าตัวนั้นขึ้นเป็นทำเป็นปกคลิปนะครับทำให้มันน่าสนใจนะครับแล้วก็เนื้อหาในคลิปถ้าปกคลิปน่าสนใจแล้วคนเห็น คลิปเราแล้วนะปกน่าสนใจแล้วถ้าเขาคลิกเข้ามาดูแล้วเขาไม่เกิดความประทับใจเขาก็ไม่เข้ามาดูเป็นครั้งที่สองแล้วครับเชื่อผมเถอะ ไปวิธีที่สามกันเลย วิธีที่สามนะครับทำคลิปให้มันเกินสิบห้านาทีนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าทำคลิปให้มันเกินสิบห้านาทีนะอ่าอันนี้มันจะเกี่ยวกับอ่า YouTube แล้วผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับผมว่า อ่าอย่างเช่นของผมนะของผมคลิปไม่เกินสิบห้านาทีอยู่แล้วถ้าผมทำยาวก็จะเป็น สิบสามถึงสิบสอง นาทีนะครับผมแต่ว่าถ้ามันจะเกินจริงๆคือผมทำรวมตอนมังงะนะครับเป็นสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงประมาณนั้นแหละ อ่าเวลาลงไปแล้วใช่ไหมครับถ้า มันขึ้นเป็นหัวข้อเดียวกันแฮชแท็กเดียวกัน แต่ว่าเขาก็จะมาดูอีกทีว่า ช่องไหน คนสนใจกว่ากันอย่างเช่นว่าสมมุติว่ามีช่องผมกับพี่คนนึงใช่ไหมซึ่งพี่แกทำมาก่อนผมนะ พี่แกมียอดยอดวิวประมาณ ห้าหก แสนนี่แหละแต่ว่า อ่าบางทีของผมก็ขึ้นก่อนบางทีของผมก็ลงหลัง แต่ว่าเฉพาะคลิปที่มันเป็น สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอ่า YouTube มันคิดว่ามีคนสนใจคลิปของเราเยอะนะครับ พอมาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่ายอดวิวไม่ค่อยขยับแล้วเขาก็จะเอาของเราลงมาอ่าเป็นที่สองเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมพูดถึงนี่มันคือกรณีที่คลิปเกิน สิบห้า นาทีขึ้นไปทั้งนั้นนะครับผม ก็มันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ การขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ ก็พยายามทำคลิปให้มันเกิน สิบห้า นาทีแล้วกันนะครับ ถ้าสายมังงะก็ไม่ต้องก็ได้ เอาเป็นหลังๆก็ได้นะครับผม แค่ติดแฮชแท็กได้ก็โอเคแล้วนะครับ เอ่อ ของผมมันรู้สึกว่ามันจะลงไปอยู่ที่สองตอนที่มันชะงักอยู่ สองพันเก้าร้อย มั้งผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สองอยู่ ก็ผมก็ไม่ได้เข้าไปส่องนานแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มทำ YouTube ใหม่นะผมก็ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอะไรที่มันเป็นความคิดเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เผื่อเขาเลื่อนลงไปดูนะ เออ ไปละบาย ก็ไร้สาระมาทั้งปีแล้วขอมีสาระสักครั้งบ้างเถอะนะครับ ไปละบาย